อ้าวแต่แต่กับอ๋อชมพูกับขาว อันนี้พี่ยุทธกับพี่นงไงเนี่ยวันนี้เขา
หนึ่งศูนย์
เสื้อลายทหารมาเลย
อ๋อไม่เป็น
อ้าว
โอเค
อ่ะ
หนึ่งศูนย์เอ้ย
อ้าวลายทหารมาเลย ไม่ใช่ทหารเขมรนะ ทหารไทย <laughs> ทหารไทยจ้าอ้าว อ้าว
เอาเอาเอาไม้ตีไม่ได้เอามือตี
เออ
อ้าวยุดสู้ได้
สองศูนย์
ทหารของคุณประยุทธ์
โอ้ ทหารเสือเหรอ
เขมรไม่เอา
อ้าว
เอามาดิ มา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  มาคุณนุ่นมา
หนึ่งสอง
ก็ไม่เป็นไร
ได้ได้มาเถอะ
ไม่ได้เล่นจริงตังกัน ฉันลงตังไว้เยอะแล้วนะเหรอ บอก
เออ เออ
โอ้โห
โอ้ สาม สามหนึ่ง เอ้าแพ้ เอ้า เฮ้ยสองสาม
อ่าบูเล็กบูใหญ่ อ้าวฝนมาแรงอ่ะทำไงอ่ะไม่กลัวใช่ไหม
ใต้ฟ้ากลัวเลยฝน สามเท่า
ฉันมาช่วยทหารไทย ฉันมาช่วยทหารไทย
ฉันมาช่วยทหารไทยแล้วนะ สี่สาม พี่นุชเติม
ทหารเหงาๆมีกระโปรงบางๆมาช่วยหน่อยโอ้ย ทหารจะได้มีกำลังใจ
เหรอ โอ้ย ห้าเติมต่อ ห้าสาม เอ้า เอา
สามไม่ขึ้นแล้วนะ
กลัวนี่ลงไปนู่น
พี่น้อง
เข้าที่ก่อน
กังวลว่ามันลงไหล
ออก
ไม่ไหวแล้วดีกว่าไม่ไหวแล้ว
แรง
เออ ฝนมาแล้วจ้า ตอนนี้พายุพายุอะไรเข้าเนี่ย พายุอีดอเปล่า